อย่าพาวอะไร
บักอันนี้บ่มีขน บักโอก วงไก่ตีเด้อนี่ เบิ่งไก่ตีน้อยก็เด้อ ใหญ่ละบ่ โอ้เพิ่นกินหัวอาหาร
แล้วก็ได้
ใหญ่ไวขนาด
แล้วก็ได้สิบกว่ามื้อ
สิบกว่ามื้อบ่นี่
อืม
ตัวตุ้ยกินเก่งโอ้โดดใส่โดดใส่
สิบ
กิน
จักสิบเท่าไหร่ละ
กินเก่งกินเบิดมื้อเบิดเว้นเอาใส่ในนี้นะ ใส่หัวอาหาร กับข้าวปลายข้าวปลาย
อย่าพาวอย่าพาว อืมกิน
อันนี้สุดสุดที่แรกโอ้ยใหญ่แล้ว
ลุย
สตางค์พี่สตางค์ บักสตางค์ขาว ไปแล้ว โย่คนไปใส่เบิด <laughs> อันนี้มีคน <laughs> โอ้ ตัวแม่กินคนเพิ่นเบิดอะไรฮะ แกงไก่ตีเลยนี่โอ้
เข่าไว้เข่าไว้ชูฮะ ลงไหมอีหางวีพี่พี่พี่